ลูกเผือกลอยหมด ลูกเผือก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ็มมาขุดเผือกที่ม่วงเฒ่านะคะ แปลงนี้กี่ไร่อ่ะ4 ไร่ ดูยาวเนาะ
ยาวมันกว้างใหญ่
ในยาวไปยันนู่นเลย
4 ไร่เขตที่ตรงนี้เอง
เนาะ
แบ่งทางคนละครึ่ง
แล้วมากมายแน่
สมเด็จนางได้กี่โลอ่ะ
ยังไม่สุกเลย
ประมาณ
ประมาณ
นางได้300ไหม
น่าจะผ่าน น่าจะผ่านอยู่
กว่าไหมสมเด็จ
กว่า
ถ้ากว่าก็คนละหน้าเดียวละพอแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เขาบอกไม่ถึง3สมเด็จ
ไม่ถึง
ไม่รู้ยาวอย่างไหน
มีเก้าบาทสองสติ๊กเกอร์เพิ่งได้เข่งเดียวเอง
เหรอ เออเพิ่งได้แข่งเดียว แต่200ได้แน่ใช่ไหม
โอ้300นี่แหละ เกือบ
เบนบอกเผือกเบา
เบาที่ไหน
หน้าแค่นี้เอง
หรือเราจะนินทาเท่าแก่ดีวะ
เตี้ยยังกระตุกกี้ยังไปเกาหลี
เฮ้ยเฮ้ยขอพูดอีกเรื่อง
ไปเที่ยวหลวงพระบางไม่ไปเที่ยวเกาหลี
เขาแก่ซื้อเสื้อใหม่ผมมา
เดี๋ยวตุ๊ก
ทำไมอ่ะ
เยอะจะแตกซื้อเสื้อใหม่ผม
นี่ก็ซื้อไม่ได้ดูร่างกายตัวเอง
ไม่ผมสีน้ำตาล
ซื้อเสื้อใหม่
ทำไม
เกาหลีทรงเกาหลีนะมึง
ผม เขาบอกว่าหนูบอกว่าโอ๊ยใส่ได้ถ้าแกซื้อ แต่ดึงเสื้อใหม่ผมอ่ะมันใส่ได้อยู่แล้วแบบว่ามันยืด
ใส่ ได้แต่พุงแกไม่มิดไง
พอจะแก้ขี้สู้
ซื้อเสื้อผ้านี่ไม่ได้ดูหุ่นตัวเองเลยนะเจ๊เอ๋
พอจะแก้ขี้เสื้อมาตัวเท่านี้ แล้วก็บอกโอ๊ยใส่ไม่ได้หรอกมั้ง พอรู้เห็นเสื้อได้บอก
ต้องกินขี้โพดเหรอเจ๊
มันก็ใส่ไม่ได้จริงแหละมันตัวน้อยมากพี่ฝนตัวแค่นี้เองอะ
ถ้าคนไทย
แล้วดูตัวเขาแก่ดิ
2XL นะ
แถว
แล้วเขาแก่ใส่ได้ไหม
เกาหลีเขาว่าเขา
ใส่ได้
เป็นดาราเนี่ยตุ๊กกี้ไปเที่ยว
เขาแก่พยายามเนาะ
ใส่ได้เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
พยายามเก็บพุง
ก็แมวยังไงมันก็ไม่ลดแล้ว
2XL นะ
กินเข้าไปสิน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กกันน่ะกลัวแต่จะไม่ได้กินกินเข้าไป เวลาเขาเอามาแจกกันนะวิ่งเอาก่อนลูกน้องดิกลัวไม่ได้กิน
บอก
ไอ้
ไง
ไอออยขับรถนี่บอกเอ็นไม่ได้แล้ว
ก็ต้องว่าไอ้ฝนด้วยล่ะไอ้ฝนก็กิน
เป๊ปซี่เต็มลังแล้ว
เอาก่อนเขาเอามาพ่อเสียงงเมียบ้านตั้งหากคน
เหรอ
เอาไว้หลังบ่อใครรักไปกินหมดก็ไม่รู้
เขาก็รักต่อตัวอย่า
ใค รจะมารักมันเลิกมันหล่น
ไม่ใช่ ไม่มีใครรักเราก็ไม่ใช่สมเด็จอะ
คนนั่นไปรักหลังบ่อกิน
หล่นใส่กระเป๋าพระเดชอะดิ
มันไม่ใหญ่เกิน
สมเด็จไปเอามากินเหรอ
อืม
พระเดชเอามาไปเอามากินบ่อยจะตาย
อุ้ยอย่าไปบอกเขา
หลังบ่อรถน่ะ
สปอนเซอร์เนี่ยทางนั้นแหละ
อุ้ยอย่าไปบอกเขา เบียร์ไม่ให้ซื้อ มึงก็เอากี่คน กูว่านั่งเงียบดีแล้ว
มึงพูดได้ไงเนี่ยเขาถ่ายวิดีโอ
ฮะ พูดเพราะใช่ไหม
ไม่ใช่บอกผัว
อ๋อมึงลากไก่ไปกินในน้ำเถอะ มาใส่ถุงดิคะ หนู
ไม่ต้องพูด
เอาเลย
แล้วไก่ที่ซื้อ
ได้เวลากันแล้วแล้วห้องคนละ3ถุง เดี๋ยวเมื่อบ้านหากินเราด้วย
กี่โมงวันนี้เงาใหญ่เลยคุณ
กี่โมงแล้วใหญ่เลย
ได้เวลา
เวลาพักผ่อนสายตา
ได้เวลาบรรทม
ข้างล่างเต็มไหมวันนี้
จาน จานอยากไปหาตีตีแบบนี้เนี่ยไปเล่นแหงเดียวเลยจาน
บกล้าดึกเลย
เนี่ยไปได้ขายไหนตัวนี้
ใครไหนใครอยู่
เขาด่าเรื่องอะไร
ไม่ได้ด่านะ ไม่กล้าด่าผม กลางฝูงชนไม่กล้าด่า เพราะผมเคยตบมันแล้ว
หนูไม่เคยเห็นเรือเลยเขาก็ด่าพระเดชอยู่ดี
มาได้ก็ไปขายหน้าลูกหน้าผัวหน้าแฟนตัวนั้นตบเอาตัว
ลบหนาสั้นไม่เสียกัน
ที่นี่ กี่โมงก็แล้วแต่แล้ว
กี่โมงไปเฮงได้กับพากันอยู่
เออก็กูบอกว่าถ้าเกิดไปทำ
ทำงานกันอยู่นี่
ที่ร้านเลย
ก็มันใช้โทรศัพท์กูถ่าย
กูว่ามันเป็นเออสวย
เดี๋ยวโอ้โหลืมอีกแล้วออย มัวได้ไปขับรถร่อนเมื่อวานนี่ ลืมเชื่อมเนี่ย ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไป ไหนวะเมื่อวานไปไหนวะ
วางจานไปกินเหล้าดิ
เออแค่ได้น้ำมันเครื่องไปนี่ลืมไปเลยเนี่ย
เคยอะไรไปกินเหล้า
อ๋อ
ก็สวยอยู่สวยเลยนะเป็นลุคกับเข็มเล็กเป็นสีกับในเรื่อง
เจ็ด
หนูว่าจะไปทำเล็บมันก่อน
จะได้เป็น
แมน ลงว่ะ
ทำเล็บยาวสวย
สภาพกูอยู่บ้านเดียวกันนะแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องไปถึงคนอื่นหรอก
ก็มันทำเล็บยาวสวยแต่เล็บนี่มันไม่ค่อยได้ทำ
มันทำให้พี่เมย์อะ ทำให้พี่เมย์วันหนึ่งวันต่อมาพี่เมย์
อยากกินตำกุ้งว่ะ
แต่ว่ามันไม่อยู่บ้าน
มีไก่ทอดนะเยอะนะ เอาวัวไทยวัว ขาย
พี่